สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ รบกวนเช็คภาพเช็คเสียงกันนิดนึงนะคะ ว่าเสียงขัดติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะคะ จะได้ไม่พลาดการชมบรรยากาศจมูกสวยๆกันนะคะ เซนนะคะ ก็วันนี้ครบ 14 วันนะคะ
ใช่ค่ะ14วันแล้วนะคะความบวมช้ำน้อยมากไม่มีเลย
ใช่ บวมช้ำน้อยมากนะคะ หน้าคุณลูกค้ายังใสกิ้งไม่มีความเขียวไม่มีความม่วงเลยเนาะ
ไม่มีเลยจริงๆมองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ
นี่นะคะ แล้วก็ถ้าดูเทียบจาก มุมนี้เนี่ยจะเห็นว่า
รูปใช่ค่ะ
ปัญหาก่อนทำของคุณลูกค้าก็คือบริเวณสันนะคะ โหนกคิ้วค่อนข้างชัดนะคะทำให้บริเวณสันดั้งเนี่ยดูหักลงเนาะ
แล้วก็ดูเตี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ ดูเตี้ยไปเลยดูขาดมิติไปทำให้หน้าดูส่วนเว้าตรงสันจมูกมากเกินไปนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็หลังแก้ 14 วันนะคะ เดี๋ยวพามาคุยกับคุณพี่พลอยกัน สวัสดีค่ะพี่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่พลอยเป็นเสริมครั้งแรกเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ทำแบบไหนไปคะพี่พลอย
โอเพ่นหลังหูค่ะ
โอเพชรหลังหู ต้องถามพี่พลอยก่อนว่าพี่พลอยรู้จักธีราทรคลินิกได้ยังไงคะพี่พลอยคะ
ก็ search ตามโซเชียลมีเดียเลยค่ะทั้ง Facebook แล้วก็ IG ค่ะ
ก็คือดูมาเรื่อยๆใช่ไหม
ดูเรื่อยๆเลยดูหลายคลินิกเลยแล้วก็มาเจอธีรทรคลินิกก็คลิกเข้ามาดูแล้วก็ดูรีวิวดูรูปดูอะไรค่ะ
แล้วตอนเข้ามาปรึกษากับคุณหมอแล้วคะพี่พลอยเป็นยังไงบ้าง
คุณหมอให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะยังยืนยันว่าคุณหมอบอกละเอียดเลยว่าต้องอะไรยังไงความต้องการยังไงได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอค่อนข้างละเอียดค่อนข้างอธิบายชัดเจนเลยค่ะตอนเข้ามา consult
เลยตัดสินใจตกลงปรงใจทำจมูกกันเนาะนะคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นการทำครั้งแรก น่ากลัวอย่างที่คิดไหมคะ หลังจากทำไปแล้ว
ไม่เลยค่ะไม่เลยไม่เจ็บแล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำสำหรับตัวที่ทำเองก็คือแบบสบายมากชิลมากกลับไปก็มีตึงๆแต่ว่าหลังจากนั้นคือ สบายค่ะชิลกว่าที่คิด
นี่นะคะและ
ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะใครกำลังกังวลนะคะกำลังอยากทำศัลยกรรมอยากทำจมูกครั้งแรกแต่ยังเกิดความกังวลใจดูพี่พลอยเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะทำครั้งแรกเปิดซิงเหมือนกันนะคะ
อ่ะใช่ค่ะ
แล้ววันนี้หลังเห็นทรงจมูกแล้ว 14 วันเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบมากค่ะก็ได้แบบว่าที่คุยกับคุณหมอไปเลยว่าอยากได้อย่างนี้ยาวนิดนึงแล้วก็ slope ให้หน้าดูไม่แข็งคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวต้องมีปลายนิดนึงเพื่อให้แบบว่าดูแบบหน้าไม่แบบว่าเป็นแบบว่าแข็งไปเงี้ยให้หน้าดูหวานๆเงี้ยค่ะก็ชอบมากเดี๋ยวรอยุบบวมรออะไรจะเห็นทรงที่ชัดขึ้น
นี่ค่ะเรียกว่าอยากได้แบบไหนเนาะพูดคุยกับคุณหมอได้เลยนะคะเดี๋ยวหันด้านข้างอีกที่นึงค่ะเดี๋ยวหันด้านสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะจากปัญหาที่มีปลายงุ้มปลายตกลงมาเนี่ยตอนนี้ก็ดูเชิดขึ้นเนาะดูมีมิติมากขึ้นนะคะปลายเนี่ยก็ดูไล่
ใช่นะคะ
slope จากบนมาสู่ปลายคือสวยมากๆเลยนะคะตอนนี้มิติหน้าคือเปลี่ยนเลยเนาะพี่พลอยเนาะ
ใช่ค่ะ
พร้อมถ่ายรูปหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะหน้าดูมีมิติทั้งด้านหน้าด้านตรงแล้วก็ด้านข้างๆเลยค่ะ
อันนี้มีคนในครอบครัวมีใครเห็นบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะยังทุกคนแบบว่าอยากเห็นอยากให้แบบว่าถอดเฝือกแล้วก็อยากเห็นทรงจริงๆแล้วว่าเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหน
นี่นะคะก็เดี๋ยวมารอลุ้น feedback มาติดตาม feedback กันตอน1เดือนเนาะเดี๋ยวพี่พลอยจะเข้ามาหาเราอีกทีนะคะมา follow up กันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
พูดถึงหมอกันนิดนึงว่าพี่พลอยคิดว่าหมอกันแตกต่างจากหมอท่านอื่นยังไงคะพี่พลอย
แตกต่างตรงที่ว่าหมอใจดีมากแล้วก็หมอก็แนะนำหมออยากคือหมอก็เอาเราเป็นตัวอย่างหมอก็เอาแบบเอาเราเป็นที่ตั้งว่าโอเค ลูกค้าอยากได้แบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำตามที่ลูกค้าอยากได้แต่หมอก็จะมีแนะนำนิดนึงว่าคือแบบไออันที่ลูกค้าอยากได้อะมันทำให้หน้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแบบนี้แบบนี้ดีกว่าไหมถามความเห็นลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบไม่ได้เอาตามใจหมอเอาตามใจลูกค้าแต่ว่าอยู่ใน limit อยู่ในมิติที่แบบว่าที่มันออกมาแล้วมันสวยก็คือมาคนละ ไม่เชิงว่าครึ่งทางก็มาบอกว่าหมอก็จะมีแนะนำว่าที่ลูกค้าอยากได้มันแบบว่ามันดีตรงนี้นะมันไม่ดีตรงนี้นะตรงนี้นิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคือประทับใจคุณหมอมากๆและคุณหมอละเอียดมากๆไอ้ตรงที่แบบว่าเออตรงนี้ไม่ได้นะเขาก็พยายามอธิบายว่าทำไมมันถึงไม่ได้ทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ค่ะอย่างเงี้ยค่ะคือประทับใจคุณหมอมากคุณหมอใจดีมากแล้วก็มือเบามากมือเบามากๆเลย
เห็นได้เลยว่าไม่บวมไม่ช้ำไม่เขียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ตอนแรกก็นึกว่าจะบวมแต่ว่าอันนี้ก็โอเคค่ะอันนี้ก็คือเกินคาดมากๆเลยไม่เขียวไม่บวมตั้งแต่วันแรกยังไงคือไม่มีหน้าเขียวอะไรจนถึงวันนี้เลยค่ะ
แล้ววันนี้ได้พบคุณหมอไหมคะ
พบค่ะก็เจอคุณหมอทุกครั้งเลยค่ะเวลามาคุณหมอก็จะมาดูแผลให้เองเลยคุณหมอก็จะมาดูทรงดูความบวมความช้ำ
ใค
ประทับใจมากเลยค่ะ
รที่กังวลไม่ได้เจอคุณหมอกลัวผ่าตัดไปแล้วไม่เจอคุณหมอไม่ต้องห่วงเลยเนาะพี่พลอยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเจอแกทุกครั้งเลยทุกครั้งที่เข้ามาเช็คแผลดูแผลมาตัดไหมก็เจอคุณหมอค่ะได้คุยว่าเออจมูกหนูโอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็ให้คำแนะนำดีค่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนจากการให้พี่พลอยฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับใครที่กำลังสนใจอยากแก้จมูกหรือยังอยากทำจมูกใหม่แบบพี่พลอยแนะนำหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่ มีความคิดที่ว่าจะเสริมจมูกใหม่หรือว่าจะแก้ทรงเดิมที่ตัวเองเบื่อแล้วหรือว่าทรงไม่สวยหรือว่ามีปัญหาอะไรลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอกันที่ธีรธรคลินิกนะคะและจะได้จมูกที่ได้ดังใจเหมือนที่พลอยได้เลยค่ะ
ก็ฝากติดตามเคสอัปเดตกันด้วยเนาะนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกที1เดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนรูปสวยๆเนี่ยเดี๋ยวแอดมินดูให้ลงให้ท่านดูทางหน้าเพจ
ได้ค่ะได้
นะคะก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ